สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่ป้ามีข่าวมาเว้าสู่ฟัง คือว่ากระทรวงคมนาคม เพิ่นอนุญาตให้แท็กซี่ที่ อ่ารับจ้างอยู่ในกรุงเทพนี่นะ เก็บค่าบริการเพิ่มได้ ค่า คือว่าไอ้ผู้ใช้บริการแท็กซี่ ถ้าเกิด หนึ่งมีสัมภาระที่มีความกว้างหรือความยาว หรือความสูง หรือด้านใดด้านหนึ่ง เกินกว่า ยี่สิบหก นิ้วขึ้นไป ให้แท็กซี่ เก็บเงินเพิ่มได้ในอัตราต่อชิ้นบ่เกิน ยี่สิบ บาท สอง สัมภาระที่มีความกว้าง ความยาว ความสูง หรือด้านใดด้านหนึ่งบ่เกิน ยี่สิบหก นิ้ว เกินกว่า สอง ชิ้น ให้เรียกเก็บค่าบริการตั้งแต่ชิ้นที่ สาม ขึ้นไป ในอัตราชิ้นละบ่เกิน ยี่สิบ บาท ทั้งนี้บ่รวมกับบ่รวมเข้ากับสัมภาระในข้อหนึ่ง สาม สัมภาระที่เป็นประเภทอุปกรณ์กีฬาถุงกอล์ฟจักรยาน วินเซิร์ฟ หรือว่าเครื่องดนตรี ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไป ให้เก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละบ่เกิน หนึ่งร้อย บาท สี่ สัมภาระเป็นสินค้าหรือสิ่งของอุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ เครื่องใช้ต่างๆ ที่บรรจุกล่อง และหรือที่บ่บรรจุกล่องแต่ว่ามัดรวมกัน หรือว่าซุ้มที่เป็นหีบห่อรวมกันไว้ ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไป ให้เรียกเก็บค่าบริการต่อต่อต่อหนึ่งกล่องต่อหนึ่งมัดบ่เกิน หนึ่งร้อย บาท โดยเพิ่นให้เริ่มเก็บตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองห้าหกสาม เป็นต้นไป พี่น้องผู้ใดใช้บริการแท็กซี่ก็เตรียมเงินไปเพื่ออ่าเพิ่นเก็บค่านู่นค่านี่เพิ่มในเด้อค่ะเด้อ เตรียมเงินไปเพื่อไว้